นะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับวันนี้นะครับ จะมาพูดรายละเอียดแล้วก็เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะไม่ยาวนะครับรวบรัดเลย นะครับแล้วก็ไม่ได้ ใส่ไมค์นะครับเพราะว่าไมค์ไม่ได้ทำ YouTube นานนะครับไม่ได้ เกือบสิบวันแล้วนะครับไม่ได้ลง YouTube รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายนะครับ อตอนนี้นะครับ อาการ เกี่ยวกับบอร์ดอันนี้เป็นบอร์ด Samsung นะ inverter นะครับ บอร์ด Samsung inverter อาการเปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติดเกิดจากอะไร ก็ เป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงขาดนะครับ ขาดขดสามร้อยนะครับที่ไฟสามร้อยตรง C ล่ะมันไม่เข้า ไอ ซี ตัวนี้นะครับไม่มาถึง ไอ ซี ตัวนี้ ก็วัดเลยนะครับ มันจะอยู่ที่ขาไหนก็อยู่ เราก็ผ่าบอร์ดแล้วก็ ดูในส่วนนี้นะครับ จะมีส่วนที่ ไฟสามร้อยตรงนี้นะครับ อันนี้ลบอันนี้กราวถึงกัน บวกอันนี้บวกอันนี้ลบ มันจะมานี่แล้วก็มานี่ มาเข้าขานี้นะครับ แล้วออกขานี้เดี๋ยวนะช่างกบจะวัดให้ดู แต่ถอดหม้อแปลงออกมาวัดดูแล้วนะครับมันขาดจริงๆนะครับ ตรงนี้ขาที่เขาทำเป็นช่องว่างตรงนี้นะครับ เป็นขาเดน อ๋อโทษทีครับตรงนี้ตรงนี้ขานี้ขานี้เมื่อกี้มันมีหนึ่ง สองสามสี่มีสาม มีสี่ทั้งหมดมันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ดูก่อนเมื่อกี้ไม่ได้นับ สามสี่ห้าอ๋อห้าขาใช่ครับ มันมีห้าจุดหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่าขาที่มาขาเดนขา ไอ ซี คือขานี้ นะครับขาจุดนี้นะครับมันจะขึ้นเนี่ย ส่วนขานี้จะไปขา ของหม้อแปลง ในชุดนี้ในจุดนี้มันจะมีหนึ่งสองสาม และขาสุดท้ายนะครับ ขาสุดท้ายนะครับมันจะมา มันจะมาขานี้นี่ขานี้นะครับ มันขาดระหว่างขานี่มานี่นะครับขาด ส่วนตัวนี้ก็คือไฟสามร้อยเข้านะครับ ไฟสามร้อยเข้า ส่วนที่ว่ามันไปถึงไหนต่อไหนแล้วก็พวกไดโอดพวกอะไรพวกนี้ก็ไปไล่ดูเอานะครับแต่ว่าถ้า ไฟมันมาจ่อตรงขานี้แล้วก็ถือว่ามันมาถึงแล้วแต่ว่ามันไม่ออกมาหา ไอ ซี นะครับ มาดูตัว ช่างกบได้ถอดนะครับถอดออก จากบอร์ดเก่านะครับมีบอร์ดเก่า ดีนะที่มีบอร์ดเก่าถ้าไม่มีก็คือหายากเลยนะหม้อแปลง อยู่ตรงนี้นี่นี่มันจะขาตรงนี้ ขานี้กับขานี้เห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ ก็คือมันขาดเห็นไหมครับมิเตอร์ไม่ขึ้นแต่ไอตัวดีช่างกบเนี่ยมันขึ้นเห็นไหมครับ ขึ้นประมาณสองโอห์มหรือว่า หนึ่งจุดเก้า ประมาณสองโอห์มนี่แหละเนี่ยขานี้นะครับ มันจะมีสามขาติดกันส่วนสองขานี้ก็ไฟอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ขึ้น แต่ว่า ขานี้ขึ้น แต่ขาที่สามเอาขาที่หนึ่งเนาะเอาเป็นขาข้างล่างขาที่หนึ่งแล้วกันหนึ่งสองสามขาสองเนี่ยขึ้น แต่ขาสามไม่ขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมขึ้น มันขาดเห็นไหมครับ แต่ตัวนี้มันจะถึงกัน นี่ครับ ถึงกันหมดเลย หม้อแปลงขาดนะครับอาการอ่าถ้าเกิดว่าเปิดแล้วรีเลย์ไม่ป๊อกแป๊กอะไรคือเงียบกริบเลยครับเงียบไปเลยก็คือเกี่ยวกับหม้อแปลงนะครับแต่ถ้าหม้อแปลงไม่ขาดก็ไปไล่อีกจุดหนึ่ง ไล่อีกจุดหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้แนวทางนะครับเผื่อ เพื่อนช่างหาเจออาการนี้เอาดูคลิปช่างกบนะครับเจอแล้วก็ แต่ถ้าหม้อแปลงมันไม่ขาดอย่างช่างกบในคลิปช่างกบก็ดู ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ ไม่รู้เบอร์อะไรช่างกบก็ไม่เคยเปลี่ยนนะดูแล้วแกะออกมาดู ไม่ได้ดูว่ามันเป็นเบอร์อะไร มองไม่เห็น เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เห็นเบอร์น่าจะข้างล่างหรือเปล่า นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นะครับมองไม่เห็น มองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ไม่ค่อยเสียนะ ไอ ซี นะครับ ไม่ค่อยเสีย เสียยากนะครับ อันนี้เจอครั้งแรกนะครับเคสแรกเลยนะครับที่ช่างกบเจอว่าหม้อแปลงมันขาดนะครับ เคยซ่อมมาแต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่อาการพวกนี้ส่วนมากจะเป็นอ่าวาล์วน้ำเข้านะครับส่วนมากเจอวาล์วน้ำเข้าพวก ไอ ซี ตรงตัวนี้มันช็อตนะครับ ก็เปิดปุ๊บน้ำเข้าเลยนะก็ประมาณนี้โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานไม่ค่อยสบายนะครับ มือถือก็มีปัญหานะครับโอเค เพื่อนช่างที่ติดต่อมาก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนช่างนะครับขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนช่างที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม